หมุนตลอด รอบนี้สวยอยู่ เขียว เพชรเขียว เพชรส้ม โอ้ เพชรฟ้าก็ได้ เพชรส้มมา เพชรส้มมา ของแพงลูกตา เพชรเขียว สวย โอ้โห อันนี้คูณเท่าไหร่ 10 20 25 30สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาดูกับเกม Pyramid Bonanza นะคุณผู้ชม จากค่ายสล็อต PP Pragmatic Play นั่นเอง นี่ผมเอาทุนมา 96,000 บาทนะคุณผู้ชม โอ้โห หลังจากเกมที่แล้วโดนไปนะ เกมนี้เลยมาแบบดุดันเลย มาดูซิพีระมิดจะดีหรือเปล่า เส้นทางแห่งอียิปต์ เราจะมาลุยเกมพีระมิดอียิปต์นะคุณผู้ชม ยุคสมัยโบราณ โอเค ได้พีระมิด 4 ก้อน ได้ 10 หมุนนะคุณผู้ชม มา <coughs> เกมนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคุณผู้ชม ผมมาลอง test ดูเลย สายบูทุกเกมในค่าย Pragmatic นะคุณผู้ชม มาวัดดวงกันดู bet แรก 6,000 บาท bet 60 ซื้อ 6,000 บาทนะคุณผู้ชม โอ้ ลุ้นกันยาวๆ คูณ 5 ตุ้มคูณ 8 โอ้โห 100 กว่าบาท รอบแรกน่าจะเกลือนะคุณผู้ชม คือต้องให้สไตล์เท่าที่ผมดูนี่คือต้องไหลปุ๊บแล้วมีตัวคูณมาถึงจะไปต่อนี่ พอไหลปุ๊บมีคูณมาก็เพิ่มอย่างนี้นะคุณผู้ชม น่าจะอัตราการแตกยากอยู่นะ เกมมันคล้ายกับสวีทโบนันซ่านะคุณผู้ชม ทรงเดียวกับสวีทโบนันซ่า มารอบแรกเกลือไปก่อนนะ ขอเพิ่ม bet สักเป็น 9,000 เลขมงคลนะคุณผู้ชม ไปครับ อัตราคูณชนะสูงสุดถึง 21,000 เท่านะคุณผู้ชม สูงอยู่นะคุณผู้ชม มา 20,000 เท่า ลุยกันต่อเลย อัตราจ่ายเหมือนสวีทโบนันซ่า ถ้าไม่มีการไหล อุ้ย คูณ 50 ตก โอ้ถ้าเมื่อกี้ไหลนะ แล้วคูณ 50 นี้ได้เยอะเลยนะ สไตล์เดียวกับโบนันซ่านะคุณผู้ชม สวีท แต่เหมือนจะได้ยากกว่าโบนันซ่าเลย นี่เอา ไหลอีก ไหลอีก คูณ 50 มา โอ้โห ได้คูณ 18 โอเค 1,900 ยังไม่พอนะ ซื้อ 9,000 นะ รอบ2ก็เกลืออีกแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม เหมือนจะเกลือ อุ้ย ได้ทองแพงอยู่ โอ้โห มันไม่ไหลต่อ ได้คูณ 15 มาคูณ 23 แต่มันไหลน้อยไปหน่อย โอเค รอบแรก รอบที่2เกลืออีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เพิ่ม bet เลย 13,000 ของขึ้น เพิ่ม bet เรื่อยๆ น่า <coughs> จะได้สูงสุดประมาณ 10 หมุนเท่านั้นนะคุณผู้ชม เหมือนล็อกไว้ที่ 10 หมุนนะ ซื้อ 3 รอบได้ 10 หมุนตลอด รอบนี้สวยอยู่ เขียว เพชรเขียว เพชรส้ม โอ้ เพชรฟ้าก็ได้ เพชรส้มมา เพชรส้มมา ของแพงลูกตา เพชรเขียว สวย โอ้โห อันนี้คูณเท่าไหร่ 10 20 25 30 9,000 32,000คุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห 32,000ช็อตนี้ โอ้โห มันไหลดีมากครับ บอกแล้วนะครับสวีทโบนันซ่า เมื่อกี้มันไหลถูกพอดีนะ ไหลถูกพอดีนะ โอ้โห สวย โอ้โห สวย โอ้ อู้ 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 30อีกแล้ว โอ้โห 5,000 5,000 38,000 โอ้โห สวยว่าแบบเนี้ยสวยนะ อยากได้อีกอะผมเมื่อกี้มันไม่ไหลอะอยากได้อีกอะอยากได้อีกอะจะเลิกแล้วเนี่ย โอ้ย บวก5หมุน โอเค โอเค สวย ขอแตกอีกสักหมื่นสองหมื่นได้ไหม ขออีกหมื่นสองหมื่นได้ไหม พอเลยเนี่ย จบคลิป <coughs> โอ้โห ไม่จ่ายเลยฟรีจัด ฟรีก็ฟรีจริง โอเค โอ้โห คูณน้อยไปหน่อยว่ะคุณผู้ชม คูณ11เอง 700 โอ้โห คูณ10ตกไม่มีไหล โอ้โห เงียบกริบเป็นป่าช้า โอเค เพชร โอเค สวย ขอตัวคูณ ตัวคูณ ตัวคูณไม่มี เจ๊งดิครับ คูณลงมาหน่อย สวย คูณ โอ้โห คูณไม่มา ได้แค่คูณ5นะ 40,000 แล้วตอนนี้ โอ้โห ไหล แดง เพชรแดงสวย เพชรเขียว เพชรฟ้า โอ้โห คูณ9 1,800 โอเค โอ้โห ช็อตนี้นะ คุณผู้ชมซื้อ 13,000 แตกมา 41,000 เอาทุนมา 90,000 นะ คุณผู้ชม บวกประมาณหมื่นกว่ากับ 20,000 ก็แค่นี้ก็เฟียวนะคุณผู้ชม บวก 20,000 นะ แค่นี้ก็เฟียวพอนะคุณผู้ชม ตีทั้งหมื่นกว่าบาทนะ เอาทุนมา 90,000 กว่าๆนะคุณผู้ชม โอ้โห แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ